สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบเจอกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ ก็ช่วงนี้อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงนะคะ รู้สึกอากาศจะเย็นๆขึ้นนะคะ ก็ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงกันด้วยนะคะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเอาละค่ะครูปูก็จะมา วาดรูปให้ดูกันนะคะ คือจะมาวาดสีน้ำนะคะ วันนี้จะมาวาดสีน้ำ การวาดสีน้ำทุกครั้งก็จะต้องมีการร่างภาพใช่ไหมคะ เรามาร่างภาพกันนะคะ วันนี้ร่างภาพ Natalie postmann นะคะ ซึ่งเป็นสาวปากแดงนะคะ ก็ไม่ได้มาโฆษณาลิปสติกนะคะ แต่ว่าคือชอบรูปนี้แล้วก็อยากจะมาวาดด้วยสีน้ำนะคะ ก่อนอื่นนะคะครูปูก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ มาแบ่งปันนะคะ คือ วันนี้เรามา เรียนรู้วิธีการแบ่งใบหน้านะคะของคนนะคะ ที่เขาเรียกว่าสัดส่วนทองคำนะคะ หรือ Golden Ratio นะคะของ Leonardo davinci นะคะ คือเขาจะแบ่งสัดส่วนของมนุษย์ที่สมบูรณ์นะคะ คือสัดส่วนนี้ทำให้ก่อให้เกิดความงามนะคะ คือแบบสมมาตรนะคะ เป็นแบบสมมาตรแล้วก็เป็นหลักสากลนะคะ ครูปู เอาซินดี้ครอฟอร์ดนะคะ เป็นนางแบบในยุค 1990 นะคะ ซึ่งครูปูก็ชอบเธอมากเลยวาดรูปเธอมาหลายครั้งมากเลยนะคะ วันนี้ก็เอาตัวอย่างของการแบ่งนะคะ สัดส่วนทองคำนะคะ ที่แบบว่าเห็นชัดเจนนะคะ ครูปูชอบวาดรูปเธอเพราะว่าเธอมีใบหน้าที่ได้สัดส่วนนี่เองนะคะ เรามาแบ่งกันนะคะ สัดส่วนนะคะ การวัดใบหน้านะคะ คือตีนผมนะคะ หรือตีนผมถึงคิ้วนะคะ ก็ช่วงนี้ค่ะ ช่วงไหล่ผมนะ มาถึงคิ้วเนี่ยค่ะ เป็น1ส่วนนะคะ 1ส่วนใช่ไหมคะ จากคิ้วมา ปลายจมูกนะคะ ก็เป็นส่วนที่2นะคะ จากปลายจมูกถึงคางนะ เป็นส่วนที่3นะคะ ถ้า3ส่วนนี้เท่ากันนะคะ ก็แสดงว่า คนคนนั้นเนี่ยคะ มีสัดส่วนทองคำนะคะ ที่สวยงามนะคะ มองไปแล้วก็รู้เลยว่าเป็นคนที่มีหน้าตาที่ ได้สัดส่วนสวยงามนะคะ อันนี้คือเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ครูปูมาแบ่งปันให้นะคะ คือหลักการแบ่งนะคะ 3ส่วนเท่ากันนะคะ แล้วบางคนเราจะเห็นว่าหน้าผากกว้างนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ถึงปลายจมูกถึงคางจะสั้นไปนะคะ ก็จะดูไม่ได้ส่วนนะคะ อันนี้คือก็เป็นความรู้นะคะ มาแบ่งปันกันนะคะ คือเป็นกฎทองคำนะคะ ที่เขา ใช้กันนะคะ วันนี้เอาละค่ะ มาร่างภาพกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ ครูปูก็จะมา ร่างภาพ Natalie postmann นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ครูปูใช้ดินสอ ธรรมดานี่แหละค่ะ ดินสอ HB ธรรมดานะคะ เบาดีนะคะ อันนี้เบาดีนะคะ ร่างรูปตาของเธอไปนะคะ ดูให้เหมือนที่สุดนะคะ อาจจะเพี้ยนบ้างนะคะ ถ้าเรา บางทีสายตาก็มีส่วนกันนะคะ สายตา ที่แบบสวแล้วอะไรแบบนี้ <laughs> สว เข้าใจไหมคะ สายตาสว สูงวัยนะคะ สูงวัยนะคะ <laughs> ก็คือนั่นแหละค่ะ ก็ลองวาด นี่นะคะ ร่างภาพดวงตาไว้นะคะ แล้วก็ คือพยายามสังเกตให้เยอะๆ ที่อย่างที่ครูปูบอกอะ เราต้องสังเกตรายละเอียดนะคะ อันนี้คือร่างภาพเพื่อจะไปวาดสีน้ำนะคะ ครูปูก็จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังอีกนะคะว่า ตอนที่ครูปูวาดรูปนะคะ สีไม้นะคะ ครูปูใช้สีไม้วาดตอนนั้นก็พอดี พอวาดเสร็จก็จะ วางเหมือนจัดนิทรรศการนะคะ โชว์ไว้หน้าบ้านนะคะ แบบพอดีเพื่อนคุณพ่อเข้ามาหาคุณพ่อที่บ้านน่ะนะคะ คือเป็นรูปที่ครูปูชอบวาดจากโฆษณานะคะ เป็นรูปที่ชอบ วาดจากโฆษณา ในหนังสือนิตยสารใช่ไหมคะ อันนี้ก็นี่ก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่เขาโฆษณา ลิปสติกใช่ไหมคะ ปูก็จะชอบวาด ภาพจากโฆษณาเนี้ยค่ะ รู้สึกว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นแบบดวงตาสีเขียวนะคะ แล้วก็ผมดำ มากเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณว่า พอวาดเสร็จก็จะจัดนิทรรศการนะคะ วางไว้ แล้วพอดีเพื่อนคุณพ่อมาที่บ้านแล้วก็มาคุยกัน เขาก็เห็นครูปูรูปที่ครูปูวาดเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่า ผู้หญิงคนนี้จ้องหน้าผม เหมือนจะกินเลือดกินเนื้อ ครูปูก็เลยแบบโอ้โห เป็นไปได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ น่าขำมากเลยนะ ที่ รูปของเราอยู่เฉยๆ คนก็กลัวขึ้นมา <laughs> คือนี่มันเป็นความรู้สึกทางจิตวิญญาณเลยนะคะ ครูปูบอกว่ามันไม่ใช่สายวิชาการนะ ครูปูวาดรูปเนี่ย ครูปูต้องการสื่อความมีชีวิตน่ะ มีชีวิตของรูปภาพนะคะ รู้สึกว่าอยากจะให้เขาดูมีชีวิตคนดูรู้สึกได้อะไรแบบนี้ค่ะ ว่าเขา เหมือนมีชีวิตอยู่บนกระดาษนะคะ เอาละค่ะ เราร่างภาพไปเรื่อยๆต่อนะคะ ก็คือ ก็เป็นอะไรที่แบบว่า ทำให้ครูปูรู้สึกว่า ทุกอย่างนะคะ ถ้าเราใส่อารมณ์ความรู้สึก ลงไปนะคะ inner ของเราเนี่ยค่ะ เข้าใจไหมคะ คือเราจะ ใส่ คือถ้าเราทำอะไรมาจากจิตวิญญาณนะคะ ก็จะ ทำออกมาได้แบบดีนะคะครูปูเชื่อว่าถ้ามันมาจาก inner ข้างในของเราอะนะคะ ก็เราจะทำได้ดีเคยสังเกตไหมคะ เคยดูคนเข้าประกวดร้องเพลงไหมคะเวลาเขาเข้าประกวดร้องเพลงเนี่ยค่ะเขาก็จะแบบ คือ ผู้เข้าประกวดร้องเพลงนะคะบางครั้งเราไม่ได้ อย่างเวลาครูปูฟังนะคะไม่ได้ตั้งใจ ดูหน้าคนร้องเลยนะคะ ใน เวลาเราฟังนะคะแต่เสียงของเขานะคะ เวลาเขาร้องเพลงออกมาจาก inner ข้างในอะนะคะ มันจะมากระทบโสตประสาทของเรานะคะทำให้ขนแขนเรา stand up เลยนะคะ อันนี้ไม่เวอร์นะคะคือเล่าความรู้สึกจริงๆนะคะว่าเวลาคนเราทำอะไรออกมาจาก inner ข้างในนะคะเหมือนเขาเปล่งเสียงออกมาจากความรู้สึกที่แบบ ออกมาจากจิตวิญญาณของเขาอะนะคะ คือมันมากระทบโสตประสาทของเราทำให้ขนเราลุกเลยนะคะขนแขน stand up กันไปเลย นี่ก็คือครูปูอยากยกตัวอย่างให้ฟังว่าถ้าเราทำอะไรมาจากจิตวิญญาณของเราเราจะทำได้ดีทำได้แบบลึกซึ้งนะคะมันเข้าถึง ความลึกซึ้งความที่แบบออกมาจาก ความ รู้สึกของเรา จริงๆนะคะอันนี้ครูปูก็อยาก มาเล่าสู่กันฟังว่า ถ้าเราทำอะไรด้วยใจนะคะ ด้วยความชอบด้วยใจรักนะคะมันก็จะทำให้เราทำได้ดีนะคะดังนั้นก็พยายาม ขยันฝึก เยอะๆนะคะเผื่อเราจะมี inner จิตวิญญาณ ศิลปินออกมา สิงของ <laughs> เริ่มพูดอะไรไปเนี่ยค่ะก็คือแบบว่าเราก็จะมี อะไรนะคะจิตวิญญาณของศิลปินนะคะเข้าใจไหมคะ คือนี่ก็คือครูปูก็จะร่างภาพให้ดูก่อนนะคะ จมูกเขานะคะช่วงจมูกเนี่ยเอาละค่ะมาต่อกันนะคะครูเริ่มพูดอะไรไป <laughs> นะคะก็ ถ้าเป็นประโยชน์ก็รับไว้นะคะถ้าไม่มีประโยชน์ก็วางไว้แล้วกันนะคะ <laughs> พูดอะไรของ ครูปูนะคะเอาละค่ะ วันนี้นะคะก็มา วาดกันต่อนะคะ ดูสันจมูกของเขานะคะ ลักษณะดวงตานะคะดู พยายามมองให้ ชัดเจนนะคะมองให้ชัดเจนนะคะแล้วเราก็จะได้ วาดออกมาได้ง่ายนะคะ สังเกตรายละเอียดนะคะ รูปปากนะคะ หยักปากนะคะ ตรงนี้ตรงกับตรงไหนนะคะ ให้เรากะระยะ มันอาจจะเพี้ยนบ้างก็ได้นะคะ ในตอนแรกนะคะ เพราะว่าเรายัง กะไม่แม่นนะคะ จับจุดยังไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเราฝึกบ่อยๆนะคะ มันจะทำให้เราวาดได้คล่องขึ้นนะคะ อันนี้ครูปูก็จะ วาด รูปหน้าทีหลังนะคะ เราใส่รายละเอียดของปากก่อนนะคะ เราอาจจะเน้น ช่วงตานี่ก็ได้นะคะ ให้เข้มขึ้น เพราะว่ายังไงเราก็วาดสีน้ำอยู่แล้วนะคะ เน้นช่วง ตรงนี้นะคะ นะคะ ปัด ใช้แปรงปัด ยางลบ เศษยางลบออกไปนะคะ นะคะ แล้วก็วาด ช่วงรูปหน้านะคะ สังเกตรายละเอียดนะคะ พยายามให้ใกล้เคียงที่สุดนะคะ ช่วงผมนะคะ ช่วงคอนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูปูก็ วาด ให้ดูนะคะ ร่างภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาวาด สีน้ำกันในคลิปหน้านะคะ มาลงสีน้ำกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เราลองมาวาดดูนะคะ